หนึ่งสี่แล้วก็
แปด แปดห้า
มาก่อนมาก่อน
ฝันว่า อาจารย์ไปเจอหน้าผากให้หลายรอบแล้ว
ฝันว่า
อ๋อ
ฝันสามประมาณสามรอบนี่แหละ
มันว่าอาจารย์ไปเจิมหน้าผากหรือว่าปู่ไปเติม
ฝันสามรอบ
ไป
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้สามตัว
ถูกเก้าเจ็ดวะ เก้าเจ็ดเก้าโอ
เก้าเจ็ดเก้าสามตัว
้สามตัวซื้อไม่กี่
วันนี้ทำโรงทานอะไรบ้างคะนี่
ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำ
ส้มตำ
ข้าวเหนียวส้มตำนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
มายังไงไปยังไงครับนี่ถึงมาทำโรงทานกับเขานี่
ก็ลูกสาวเนาะ
เออ
ลูกสาวมาแล้วก็มานำหมดเลยลูกสาว
ไหนรุ่นไหนลูกสาว มีเหลือมีเหลือไว้ให้ผม <laughs> มีเหลือไว้สักคนไหม
ให้ลูกสาวลูกเขยมา
อ๋
มาหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อยายยังพูดไม่จบพี่อ๋อเกือบแล้ว
อ
<laughs> มาก็ลูกเขยด้วยเนาะ
ค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วโอ้อารมณ์ดีจังอายุเท่าไหร่แล้วยาย
แปดสิบสามย่างแล้วค่ะ
แปดสาม
แปดสิบสามเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วแปดสามแปดสามแป้ดสามคือฮาแล้ว
เอาแล ว แปดสิบสามปี
คุณยาย ลูกสาวคนโตอายุเท่าไหร่
เอา ประมาณห้าสิบกว่านี่ค่ะ
โอ้ยความจำดีจังแปดสิบกว่าความจำได้ขนาดนี้แปดสิบสาม
เนาะ
โอ
ลูกสาวห้าสิบแป้ดหรือเปล่า
เดี๋ยวปิงปองมาหน่อยไป
ฮะ
เอ้ยคุณแม่คุณคุณยายจะเข้าไปกราบข้างในไหม
ไป
ไปเอาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณยายไป
เราก่อน
ไปกราบปู่กันเนาะเดี๋ยวให้จับลูกปิงปองให้หน่อยเดี๋ยวเตียยายเด้อไหนคนไหนดวงเฮงครับคนไหนถูกเยอะที่สุด
ค่ะ โนด
เสื้อฟ้า
เสื้อฟ้า ไหนอะเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้าถูกเท่าไหร่เนาะคุณแม่คุณแม่
โอ้โนนโนนโนน
นี่คุณแม่ด้วย
คุณแม่
คุณแม่
เนิร์ดเนิร์ดกำลังมา
กำลังมากำลังมา
คุณแม่ถูกเท่าไหร่ครับ ถูกจังบาท
แขนแตกเสื้อ
แสนแตกโอ้ยหัวเราะจิกเลย
แสนแตก
แบ่งให้เขาเขาแบ่งให้ยายเท่าไหร่คุณยาย
อ่านสองพัน
โอ้โหไหนแบ่งนั้นยังอยู่ไหม
ก็ฝากมาให้ มันไปแล้ว
เงินไปแล้วเอาไปให้หลานเมื่อหน่อยนี่หลานน้อยอะ
มันไปมันไปมันมันไปกับวัดไปทำวัด
มันไปกับวัดโอ
ว่าว่าแส้น
ค่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แตกว่าสิมาเฮ็ดโรงทานก็เลยได้มา
นะ
โอ้แสน
เออเอา
ว่ากันอยู่กรุงเทพบ่ได้เนี่ย
แตกก็เลยได้มา
เนี่ย โอ้กรุงเทพแล้วต้องกลับกลับมาบ้านก่อน
แม่อยู่บ้าน
กลับมาบ้าน
กลับมายโสธรก่อนขึ้นมานี่
สกลนคร
สกลนี่เองอืม
สกลนคร
กลับมาหาแม่ก่อน
คนสกล อ๋อคนสกลคนผู้ไทยบอก
ค่ะ
คนผู้ไทยสาวผู้ไทยนี่เนาะ
ค่ะ
<laughs> อารมณ์ดีเลย เขาเขาขาแล้วนี่เขาขาแล้ว
คุยคุยได้ทั้งวันน่ะ คุยได้ทั้งวันเลย
มีเอ้าถ้าความจำดีๆมีลูกสาวกี่คน
หกคนค่ะ
หกคนเลยสาวหกคนเลยอีกคนหนึ่ง
หกคนคือยังหาน้ำบัด
คนหนึ่งไม่ได้มาเนี่ยอยู่กรุงเทพนน
โอ้ตัวเดียวไป โอ้อีกคนหนึ่งมาบ่
สองสองไม่ได้มา อยู่กรุงเทพ
แม่เกิดเป็นรจนาไปนะอีกคนหนึ่งนะ อีกคนหนึ่งเป็นรจนาเลยเนาะ มีหลานกี่คนคนเนี้ย
หลานไม่ได้นับด้วยหลานมันเยอะ
ร้านไม่ได้นับเยอะ
โอ้หลานไม่ได้นับหลานเยอะมากอืม มีแต่ลูกสาวล้วนๆเลย
ค่ะ
โอ้เนาะ
ชายสอง
ลูกชายสอง
คนที่สามมันไปก่อนแล้ว
ไปแล้วอืม
ค่ะ
อืม
นี่อายุนี่สำคัญคืออายุ
ยายฝันดีไหมยาย
ค่ะ
อายุแปดสิบสามปีอืม
โอ้ฝันดีอยู่
ฮะ คุณยายฝันดี
ฝันยังไงคะเล่าหน่อยค่ะ
มันไม่จืดเลย
มันไม่
มันก็
เก่าแล้ว
จืด
เอ๊ะบางทีความบางทีความฝันนี่จำ
มันไม่เจอแล้ว
ฝันไม่จืด
ไม่ได้บ่ บางทีความฝันจำไม่ได้โอ
ฝันดีแต่จำไม่ได
้ เอ้อ
มัน
มันบ่จื้อมันบ่จำเพราะว่าความฝันนี่ไงเนาะฝันมาแล้วก็ลืมเหมือนกันนะเนาะ
เจอมันไม่จืด
อ่า
ฝันมาแล้วก็ชอบลืม
ที่เพิ่นได้โชคนะเพิ่นฝันอาบ
ฮะ
ปู่ไปเจิมหน้าผากให้
โอ
ไหนมาเล่าให้ฟังด้วยน่ะไหนไปทางไหนล่ะ
้
ฝันว่าปู่ไปเจิมหน้าผากให้
มาเล่าให้ มาเล่าให้ฟังดูแม่นี่แม่ด้วย
แม่ ฮะ
เวลาอาจารย์น็อต
อ่า
แน่นอนแน่นอน
ปลาร้าอาจารย์นอตตี้
มีหน้าหอมคือไปถึงข้างในเลย ถึงขนาดจะไม่เปิดนั่นแหละเนี่ยจะไม่เปิดเลยนะคุณแม่มาเล่าความฝันให้ฟังหน่อยแล้วปล่อยเขาทำไปเถอะไป
ฮะ
เออ
มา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 
โอ้ยฝันไม่น่าเฉยๆแต่
มาเข้ากล้องนี้มาเข้ากล้องนี้
ฝัน
มาก่อนมาก่อน
ฝันว่า
ฝันว่า
อาจารย์ไปเจอหน้าผากให้หลายรอบแล้ว
อ๋
อืม
โอ้
ฝันสามประมาณสามรอบนี่แหละ
อ
มันว่าอาจารย์ไปเจิมหน้าผากหรือว่าปู่ไปเติม
ฝันสามรอบ
ฝันเห็นอาจารย์น็อตนั่นแหละ
เห็นอาจารย์น็อตไปเจิมหน้าผากน้องที่ไม่ได้เคยได้มาเลย
มาตอนปีใหม่ฝันก่อนตอนปีใหม่
อืม
อืม
ทุกครั้งที่ฝันแบบนี้ถูกทุกครั้งไหมคะ
ก็ไม่นะเพราะว่าไม่นั่นเท่าไหร่
อะไร
ถูกตัวไหนแม่นี่นี่ถูกถูกไปแสนถูกตัวไหนหนักหนักสุด
ไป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 
เก้าเจ็ดเก้า
โอ้สาม
ถูกเก้าเจ็ดว้า
โอ้โห
ตัว
เก้าเจ็ดเก้าโอ
เก้าเจ็ดเก้าสามตัว
้สามตัวซื้อไม่กี่บาทอย่างนั้นหรอ
จ้ะ ฮะ
พันคูณพันแค่นั้นเองไหม
ไม่ซื้อเบอร์เงิน เบอร์เงินไอ
เบอร์เงินก็แพงกว่า
เบอร์ละร้อยห้าสิบอ่ะ ได้แสนนึงอ่ะ
อื
โอ้โห
มบาทละพัน
ร้อยห้าสิบแลกแสน
เนาะนี่หัวเราะ
ร้อย
นี่นี่ชอบใจคนนี้
ร้อยหนึ่งก็ได้แล้วแล้ว
ถูก ไม่ถูกเขาแต่ก็ดีใจลูกสาวถูกเนาะเออมันไม่ต้องมายืมเงินกูแล้วเนาะ
เอางวดนี้คุณแม่ชอบตัวไหนคะ
ฮะงวดนี้เหรอ
งวดนี้คะ ค่ะ
ก็แปดสี่
แปดสี่คุณแม่
แปดสี่
สามตัวแล้วคะชอบตัวไหน
ชอบแปดสี่
ศูนย์แปดสี่แต่ว่าที่เคยจุดธูปไว้นะอยู่บ้านนะ
ศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่ค่ะ
มันได้ศูนย์แปดสี่ไงตั้งแต่จุดตอนขึ้นบ้านย้ายบ้านใหม่ไง
อ
อ๋
ก็เลยพื
ม
อจุดธูปที่บ้าน
อดี อาจารย์มาแปดก็เลยชอบ
อื
อืม
อ๋อศูนย์แปด
ม
วันนี้
สี่
จุดได้
แล้ววันนี้ทำโรงทานอะไรบ้างคะนี่
ส้มตำข้าวเหนียวส้มตำ
ส้มตำ
ข้าวเหนียวส้มตำนะคะ
จุดตรงนี้เอาจับตรงนี้เลยก่อนเนาะ ไปเอาไปเอามาไป
นี่ไง
อ้าวสาธุสาธุ
เดี๋ยวยายให้โชค
คุณยายชอบเลขอะไรที่สุดเอ้า อ่ะ แปดสาม
แปดสิบสาม
แปดที่สามนั่นแหมเฮเลย เอา
โอ้ยจังไดเนาะ
ชอบเลขชอบเลขอายุตัวเองด้วยชอบเนี่ยเอา บอกเลขก่อนบอกมาเลขบอกเลขก่อนชอบเลขอาจารย์น็อตเอ้าไม่ว่ากันเลขอะไรขอได้ขอให้มีแปด
โอ้ยมีแปด
อ่ะจกแม่คลอนคลอนจกเลยค่ะ
เอา วับ
ฮะ
โอ้ยไม่ใช่เลย
หนึ่ง
ยังยังมันยังไม่จบยังไม่จบ
หนึ่ง
อีกตัวเดียวเอง
หนึ่ง หนึ่ง เอาโอ้ตบมือชอบใจ
อ่ะจกจกจกแม่จกคลอนคลอนก่อนก็ได้ค่ะ
อะไรคนละคนละ
สี
สี่
่
สี่
เอาไป
หนึ่งสี่
อุ้ยแปดไปไหนเนาะนี่
อ่ะอีกลูกหนึ่งแม่
เอา
ยายก็ค้ำจนน้ำตาไหล
สาธุเออ
โชครวย
หนึ่งสี่แล้วก็
แปด แปดห้า
ห้า
ไม่เอาโมคะตัดออก
สองตัวไหมเอาสองตัวอีก
เอาสองตัวเอาเอาจะได้แปดออกเลย
จับมาเลยสองตัว
จับมาเลยทีเดียวสองสองสองลูกเนี่ย วับ
คุณแม่มี
ปั๊บ
นี่ฮะ
นั่น
ไม่ได้เจ็ดไม่ได้แปดทั้งตัวเลย
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้ามันออกเมื่อกี้ยาย
เอาเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไม่แน่งวดนี้อาจจะมา
ไม่แน่ไม่แน่
อะไรนะ
เจ็ดหก
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ดหกเมื่อกี้หนึ่งสี่ห้า
หนึ่ง หนึ่งสี่ห้า เจ็ดอายุอาจจะหนึ่งสี่ห้า เอาเดี๋ยวรอกินส้มตำคุณยายตำเองไงไหม อ๋อ
กินเป็น
ไหนล่ะ
ทำกิน
ได้ไหม
<laughs> กินเป็นแต่ทำไม่เป็น
อื
หนึ่งสี่ห้าแล้วก็เลขเจ็ด
ม คุณยายจับได้หนึ่งสี่ห้านะคะแล้วก็เจ็ดเก้าใช่
แล้วก็เจ็ดเก้าบอกกี่นี่
ยายยังแข็งแรงยัง
อายุคุณยายเด้อ
ยังได้ยินเหมือนสาวๆเลย
แปดสิบสามปี
แปดสิบสามเป๊ะเป๊ะ
แปดสิบสามปีเกิดพศแปดห้า
เปิด
เฮ้ยพศแปดห้า
แปดห้า
แปดห้าด้วย
ค่ะ
นี
เอาแล่้ว
คุณยายคุณแม่ใบ้หวยแล้วล่าสุด
ยายชอบแปดนะยายยายก็ให้แต่แปดนะ
อือหือ
แปดสิบห้านะคะพศเกิด
อะไร
ทะเบียนรถอะไรเนาะนี่ไม่ใช่มีแปดหรอ
หิวข้าว เอา
หืม
เอาข้าวมาน้องกินแหน่
เอา น้องหิว
ไม่กิน
อ้าวนี่นะครับเลข
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
คุณยายทะเบียนรถมาอะไรคะ
ไม่
แปดห้าแปดห้าค่ะ
ฮะ
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าเอ้า
ค่ะ
เอ๊ะทำไมมีแต่แปดห้ามาถึง
ห้าแปดห้านะคะทะเบียนรถของคุณแม่
แปดห้า ป๊า
ที่มานำลงทานมาวันนี้
ด เอ้า
ยังไง
ห้าแปดห้านะคะ
ลูกปิงปองเราไม่เอาดีกว่าเอาเลขทะเบียนรถดีกว่าเนาะ
ย้ำอีกทีแม่ทะเบียนรถอะไรนะคะ
ห้าแปดห้าค่ะ
ห้าแปดห้าอายุก็แปดสิบสาม
ห้าแปดห้า ฮะ
แปดห้าแปด
แปดห้าแปดเอา
แปดห้าแปด ไม่เป็นไรกลับได้
อ่าเป็นตัวเดียวกัน
กลับได้กลับได้
ทะเบียนรถแปดห้าแปดนะคะทุกคน
ทะเบียนรถก็แปดห้าแปดอายุก็แปดสามพศเกิดก็แปดห้า
อืม แปดห้า
เอา ลูกสาวก็ห้าคน
หก
หกไหน
เอาเหรอ
ค่ะ
ชอบแปด
แปด
ให้แปดหก
ได้เลิศ
อ๋อคุณ
ใหญ่เลิศ
นามสกุลเขียววิงศร
ยายเล ศ
อยู่
ี
อื
อยู่กับลูกคนไหนนี่
ม
อยู่กับลูกสะใภ้
เอ้าลูกเขยล่ะเอ้ยลูกลูกชาย อยู่กับลูกสะใภ้
คุณแม่เลิศนะคะทุกคน
สะใภ้ล่า
นี่นะคะก็เป็นโรงทานนะคะจากลูกๆหลานๆของคุณยายเลิศนะคะนี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะวันนี้เนาะที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้นะคะก็จะมีโรงทานนะข้าวเหนียวส้มตำนะคะนี่มีขนมจีนด้วยนะคะทุกท่าน
โอ้ยหอมปลาร้าเลยนี่เนาะ โอ้ย โยปาดเลยดิ
ด้านนี้ก็กำลังเตรียมนะคะเตรียมวัตถุดิบนะคะเพื่อที่จะตำส้มตำเนาะโอ้โหสองครกเลยเหรอคะนี่
สองครกเลยค่ะ
โอ้ออกใหม่เพื่องานนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
อยู่กรุงเทพก็ทำตลอดสั่งปลาร้าอาจารย์น็อตไปตลอดเลย
อ๋อ โอ้คุณแม่สั่งปลาร้าอาจารย์น็อตไป
สั่งทีละห้าลังห้าลัง
ทำที่กรุงเทพเลยโอ้โห
กรุงเทพก็ทำทุกเดือน
ดีใจยายคุณแม่
ค่ะ
ดีครับคุณยายเลิศ
โอ้คนไหนคะดวงเฮงเนี่ย นี่คุณแม่ท่านนี้นะคะ
<laughs> นี่
อ่าคุณแม่อะไรคะเนี่ย
แม่นุชจ้า
แม่นุชนะคะจากกทมนะคะทุกท่านวันนี้ก็มาทำโรงทานนะข้าวเหนียวส้มตำนะคะ โอ้
จองห้างใส่
น้ำลายไหลเลยนะคะ เห็นส้มตำเนาะมานะคะ คุณแม่ก็แตกแสนนะคะงวดนี้ขอล้านไหมคะแม่
วันนี้ขอล้านค่ะ
โอ้ งวดนี้ขอล้านนะคะ คุณแม่นุชเนาะงวดนี้ย้ำอีกทีค่ะ คุณแม่ชอบอะไรคะ
แปดสี่ค่ะ
เลข แปดสี่อ๋อนะคะอ่ะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ก็พามาดูโรงทานนะคะ จากแม่นุชนะคะ ครอบครัวแม่นุชเนาะจากกทมนะคะแล้วก็คุณแม่เลิศนะคะข้าวเหนียวส้มตำหนมจีนนะคะ ทุกท่านเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ